สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า เจฟ้าพายกระตาสิไปเก็บผักหวานจ้า
ใกล้ๆอะไรล่ะ
วันนี้มีคู่หูนะคะ เจ๊เตียนค่ะ ไปจ้าเก็บผักหวานก็เด้อค่ะเด้
ต้นนี้ดิ
อ ไปเอาต้นนั้นก่อน เก็บผักหวานก่อนจ้าพี่น้องจ้า บ่ได้ขึ้นพูดอะจ้า เลาะๆและๆแถวนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ชีวิตบ้านๆของเจ๊ฟ้านะคะ
อ๋อต้นกินเบิดแหละ
บอกมันเป็นนั่นน่ะ
มันเป็นพันธุ์
ก็ มาหาเก็บผักหวานค่ะพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มาเก็บน้ำเจ๊ฟ้าเด้อจ้าเด้อ ค่อยๆกองลงมาเด้อเจ๊เตียน นี่เลยค่ะต้นผักหวานจ้า พี่น้องจ้า
อุ้ยงามเลย
เห็นปะคะ มาเก็บผักหวานกับเจ๊ฟ้าเด้อจ้าให้เบิ่งใกล้ๆค่ะ ชีวิตบ้านๆเจ๊ฟ้า ก็มีผักหวานให้เก็บแบบนี้แหละจ้ะพี่น้อง สุมซั่วอยู่ค่ะสุมซั่วอยู่
ซุ่มชู
จ้าสุมซั่วเดี๋ยวให้อยู่ดูกล้องหลังนะคะ นี่ละค่ะผักหวานเจฟ้าจ้า ผู้ใดบ่อยากขึ้นผู้ก็ปลูกไว้เด้อจ้าเด้อไม่นานนะคะ พี่น้องจ๋า ได้เก็บค่ะ ได้เก็บนะคะ
หากับตา
ได้เก็บเด้อจ้าเด้อนี่ละค่ะผักหวานนะคะ อันนี้แหละเขาเอิ้นผักหวาน ผู้ใดสิเก็บน้ำเจฟ้ากะมาเด้อจ้าเด้อพี่น้องป้องไฟ เจฟ้าเลี้ยวบ่ค่อยเห็นปานใดเพราะว่าใส่อ่าแว่นตากันแสงนะคะมันก็จะเลยจะเลยบ่เห็นว่าความจัดจ้าส่ำใดนะคะมันเป็นมั่วๆให้เบิ่งอยู่แต่เวลาไปเบิ่งในวิดีโอแล้วโอ้โหนะคะมันก็เป็นตามธรรมชาติกล้องอะไรเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเขาป้องกันสายตาเจฟ้านะเนื่องจากว่าเจฟ้าในแผ่แสงนะคะเขาก็เลยไม่ให้เห็นแสงชัดเจนนะคะ คลิปมามาเก็บผักหวานนั่นอย่าสุนังอยู่ซื่อๆมาเก็บผักหวานให้เก็บน้ำแน่เห็นว่ากระไดยอดก็งามงามพี่น้องจ้า
ลำหุกบ่ทัน
ยอดก็งา
ตื่นเว้ย
มงาม
เดี๋ยวเพิ่นว่ามันค่อยมา เอ้ย จะพูดใจว่า
นี่ไงผักหวานสีทองของเจ๊ฟ้า นี่แหละค่ะหัวกระแดง <laughs> ยุคใหม่เด้อพี่น้องเด้อผมงอกผมงอกนะคะผมงอกขึ้นก็ต้องเป็นแบบนี้ละจ้ะ นี่ค่ะเก็บใส่กระตาได้กำหนึ่งแหละพี่น้อง หู ผักหวานลมกระบอยบอยพี่น้องเอ้ยชีวิตของเจฟ้านะคะ
ลมหนาวเดือนสี่
สบายสบายมากๆเลยบ่ต้องขึ้นผู้อยู่ที่นี่วิวของเราลมก็พัดบ่อยๆแล้วก็ได้ผักหวานสีทองด้วยนะคะ
ที่ทองเหรอ
สีทอง โอ้ยพี่น้องต้นน้อยๆต้นน้อยๆจังซี่ก็ได้เป็นยอดผักหวานเพิ่นบอกว่า อ่าวิธีเด็ดบ่ให้เด็ดจำบ่ให้เด็ดจำเด้อเจ็ดเด้อโอ้ยมากับหอมแก้มเจ็บฟ้าพอแล้วมากับมาเก็บผักหวานนำ อย่าให้เด็ดจำจำต้นมันจำเงาจำอันนั้นมันจะเตียนจ้ามันสิดาแตกออกมาอีกเพิ่นว่าจังสี่ได้เจเตียน ให้เด็ดเป็นงาไม่ต้องเด็ดจำ มันจะแตกออกมาเยอะกว่าเดิม ท่านผู้รู้เพิ่นมีต้นผักหวานก่อนเจ๊ฟ้าเพิ่นบอกเจ๊ฟ้ามาแบบนี้จ้ะ เพิ่นว่าจังสั้นให้เด็ดสั้นๆบ่ให้เด็ดจำเพิ่นว่าเด็ดอยู่แต่อย่าให้เด็ดจำเด้อเพิ่นว่าเด้อ แม่นติ นะ สิลองเบิงนะจ๊ะ จะลองดูว่ามันจะจริงไหมนะคะ เจ๊ฟ้ามาเก็บต้นผักหวานต้นน้อยๆถึงจะน้อยแต่ก็ยังมียอดออกมาจากพี่น้องนี่ละค่ะผักหวานเจ๊ฟ้าจ้ะอันนี้ผักหวานสีเขียว จะมีสองชนิดนะคะจะมีสีเขียวแล้วก็สีทองค่ะพี่น้องจ๋าอันนี้ก็คือผักหวานนะคะ นี่ละจ้ะพี่น้องจ๋าเก็บมากก็ได้ซุ้มสุเด้อนี่อุ้ยถ้าไปซื้อร้อยบาทพุ่นเด้อนี่เด้อ แม่นบ่เจเตียน ร้อยได้นี่นะบ่ได้ห้าสิบบาทนี่ไม่ได้นะจ๊ะครึ่งกระตานี้ร้อยบาทแน่นอนจ้ะอันนี้เราเก็บจากสวนของเรานะคะ พี่น้องจ้า โอ้โห ผักหวานผักหวานจ้า สะอ่อนบ่นอผู้อยู่เมืองนอกเมืองหน้าสะอ่อนผักหวานเจฟ้าบ่จ้าอันนี้บ่ได้ไปเก็บอยู่ผู้เด้อจ้าเด้อเก็บอยู่รั้วบ้านเจฟ้าเองจ้ะ เจฟ้าปลูกไว้เมื่อสามปีที่แล้วได้กินแล้วพี่น้องจ้าโอ้ยได้ฝากพี่ฝากน้องบ่ได้ขายน้ำเพิ่นจ้าเถื่อพี่น้องจ้าสิปลูกอีกอยู่พี่บุญมาพันเอ่อพี่บุญมาบูอ่ารั้วบูกั้นกลางบอกว่าเจ๊ฟ้าปลูกเยอะๆนะอ่าเป็นแบบว่าทำเศรษฐกิจได้แบบนี้นะคะแม่นจ้าแต่ว่าพี่น้องเจ๊ฟ้ากันหลายหลายฝากบทัวขู่บทัวคนเลยจ้าเพราะว่าเจ๊ฟ้าเป็นคนใจดีได้พี่น้องจ้านะคะบ่ค่อยได้ขายมีแต่ฝากตอนพี่น้องทั้งอ่า สามีกันหลายพี่น้องอีพอพี่น้องอีแม่โอ้ยพี่น้องปู่ย่าตายายพี่น้องนี่ค่ะมื้อนี้ก็ฝากคนนี้ละจ้าพี่สาวคนสว
เมื่อนี้ <laughs> เมื่อนี้สิมาให้พี่น้องคอย
ย เออมื้อนี้อันเอื้อยเพิ่นบอกว่า อันเจฟ้าเอ้ยคู่ฟ้าเอ้ยขอในเด้อก็ได้ไปเก็บให้เพิ่นจ้ะอันนี้แหละวันนี้ก็ให้เจ๊เตียนเอาไปฝากญาติพี่น้องเพราะว่าเจ๊เตียนได้กินดูอยู่หลายได้นี่
พี่กล้วย
ประมาณร้อยบาทเท่านี้นะคะหนึ่งร้อยบาทแน่นอนค่ะโอ้โห
สวยนะโอ้ย
โอ้โห
ไผนอกคือเสือกดีแต่กินของเจ๋ฝ่า
คนไหนได้กินของเจฟ้านี่โชคดีอย่าลืมให้เพิ่นเอาของฝากของต่อแม่เจฟ้าเนี่ยเด้ออยากกินแม่งแข้ง <laughs> นี่แหละจ้าผักหวานจ้าแมงแคงก็อยู่ตลาดจ้า
<laughs> รู้สึก ไม่รู้สึกอะไรแม่งข้าง พรเพชร
<laughs>